เอกสารหลุดอ้างบิ๊กโจ๊กดึงลุงป้อมเป็นพยานแฉเบื้องหลังปปลาชอช้างบางคนได้ดีเพราะฝากมาเอกสารหลุดอ้างบิ๊กโจ๊กดึงลุงป้อมเป็นพยานแฉเบื้องหลังกรรมการปปปลาชอช้างบางคนได้ดีเพราะฝากมาทำตัวไม่เป็นกลางขู่อาฆาตคดีตัวเองโลกเชียร์แชร์ภาพเอกสารที่อ้างว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยื่นต่อคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.เรื่องขอคัดค้านการปฏิบัติหน้าที่ และขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของกรรมการปปช.ท่านหนึ่งใจความอ้างว่าเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รุ่นพี่ที่นับถือซึ่งเรียนร่วมรุ่นหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบแปด หรือวปอ ห้าสิบแปด ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือให้บิ๊กโจ๊กพาเข้าพบนายพลป.เพื่อช่วยสนับสนุนให้ได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการปปช.ที่ประกาศสรรหาคนเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบสอง โดยรุ่นพี่ที่นับถือได้บอกว่าตนเองมีคุณสมบัติด้อยกว่าคนอื่นที่ลงสมัครซึ่งบิ๊กโจ๊กเองตอนนั้นก็ไม่รู้ว่านายพลป.จะช่วยหรอไม่แต่ด้วยความเกรงใจจึงได้นัดหมายให้เมื่อถึงวันนัดหมายบิ๊กโจ๊กได้เข้าไปพบนายพลป.และอธิบายก่อนที่จะให้รุ่นพี่ที่นับถือเข้าไปเมื่อนายพลป.พบกับรุ่นพี่ที่นับถือจึงได้ถามว่าอยากเป็นกรรมการปปช.หรือรุ่นพี่ตอบว่าครับขออนุญาตมารับใช้ท่านและนายพลป.ได้ตอบว่างั้นไปสมัครมาจนกระทั่งวันที่ สามสิบ มกราคม หกสิบสาม รุ่นพี่บิ๊กโจ๊กที่นับถือก็ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.และหลังจากนั้นได้ติดต่อบิ๊กโจ๊กมาอีกครั้งให้พาเข้าพบนายพลป.เพื่อแสดงความขอบคุณที่สนับสนุนเมื่อได้เข้าพบก็ได้มีการพูดคุยกันรุ่นพี่ที่นับถือได้กล่าวกับนายพลป.ว่าเรื่องในปปช.พร้อมรับใช้มีอะไรให้นายพลป.สั่งผ่านบิ๊กโจ๊กได้เลย หลังจากนั้นระหว่างรอการโปรดเกล้าบิ๊กโจ๊กได้นัดรุ่นพี่ที่นับถือไปพบที่ปรึกษาปปช.ในขณะนั้นซึ่งบิ๊กโจ๊กรู้จักกับที่ปรึกษาคนนี้จากที่เคยมาให้ถ้อยคำคดีไบโอเมตริกโดยการที่พาทั้งคู่มารู้จักกันก็เพื่อให้ช่วยเหลือหรือแนะนำการทำงานให้เป็นประโยชน์กับประเทศต่อไป ซึ่งทั้งคู่ก็พูดคุยกันตามปกติหลังจากที่รุ่นพี่ที่นับถือเข้ารับตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ขอนัดพบบิ๊กโจ๊กอีกครั้งเพื่อแจ้งว่าตนเองถูกร้องเรียนจากที่ปรึกษาปปช.คนที่บิ๊กโจ๊กเคยพาไปรู้จักบิ๊กโจ๊กจึงโทรไปสอบถามที่ปรึกษาปปช.ท่านนั้นและได้คำตอบว่าไม่ทราบเรื่องและไม่ได้เป็นคนทำเรื่องร้องเรียนหรือทำเรื่องดังกล่าวและไม่มีสาเหตุที่จะทำบิ๊กโจ๊กจึงแจ้งกลับไปตามนั้นแต่รุ่นพี่ที่นับถือไม่เชื่อ และต่อว่าว่าเข้าข้างกันและสั่งบิ๊กโจ๊กว่าพี่ต้องไปจัดการเรื่องนี้ให้ผมอย่าให้มีเรื่องร้องเรียนผมอีกซึ่งทำให้บิ๊กโจ๊กไม่พอใจเพราะเป็นการสั่งที่ไม่มีเหตุผลหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันแต่รุ่นพี่ที่นับถือยังคงโทร มาบอกว่าคนของบิ๊กโจ๊กยังร้องเรียนตนเองไม่หยุดต่อมาในเดือนธันวาคม หกสิบสี่ รุ่นพี่ที่นับถือได้นัดไปทานอาหารพร้อมกล่าวขอบคุณที่สนับสนุนให้ได้มาเป็นกรรมการปปช.โดยแจ้งมาว่าคดีที่เกี่ยวกับนายพลป.และตัวบิ๊กโจ๊กในปปช.นั้นเขาจะดูแลให้ตลอดไปและยังบอกว่าที่ปรึกษาปปช.คนนั้นยังร้องเรียนตนเองเรื่อยมาขอให้บิ๊กโจ๊กจัดการเรื่องดังกล่าวบิ๊กโจ๊กจึงตอบไปว่าเมื่อไม่มีหลักฐานจะจัดการเขาได้อย่างไรแต่รุ่นพี่ที่นับถือก็ไม่ฟัง และต่อว่าว่าเข้าข้างกันทั้งคู่มีปากเสียงกันและสุดท้ายรุ่นพี่ที่นับถือได้กล่าวว่าพี่โจ๊กอย่ามีเรื่องมาพึ่งผมบ้างแล้วกันต่อมาช่วงเดือนมีนาคม หกสิบหก นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ให้สัมภาษณ์เรื่องคุณสมบัติการเป็นกรรมการปปช.พร้อมกล่าวหารุ่นพี่ที่นับถือและยังได้มาร้องเรียนกับเลขาปปช.ว่ารุ่นพี่ที่นับถือใช้อำนาจในทางไม่ชอบจากนั้นรุ่นพี่ที่นับถือได้โทรศัพท์มาต่อว่าบิ๊กโจ๊กว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังพอร้อมกล่าวว่า หากมีเรื่องของบิ๊กโจ๊กมาที่ปปช.จะไม่มีการช่วยเหลือดูแลใดๆอีกและยังพูดว่าอย่าให้มีเรื่องกล่าวหาพี่มาถึงผมนะผมฟันไม่เลี้ยงบิ๊กโจ๊กระบุในหนังสือเพิ่มเติมว่าเป็นที่ชัดแจ้งว่ากรรมการปปช.คนดังกล่าวมีความขัดแย้งกับตนเองอย่างชัดแจ้งจึงขอยื่นคัดค้านการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการปปช.คนดังกล่าวเกี่ยวกับการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องกล่าวหาและคดีในกรณีที่บิ๊กโจ๊กและคณะตำรวจที่ถูกกล่าวหาทุกเรื่องเนื่องจากเห็นว่ากรรมการปปช.คนดังกล่าวมีสาเหตุโกรธเคืองกันโดยตรง นอกจากนี้บิ๊กโจ๊กยังระบุอีกว่าพฤติกรรมการของกรรมการปปช.คนดังกล่าวก่อนเข้ารับตำแหน่งขณะรับตำแหน่งเป็นบุคคลที่มีประวัติและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่กรรมการปปช.หรือไม่โดยขอให้ทางปปช.ส่งเรื่องไปยังประธานรัฐสภาเพื่อให้รัฐสภาตรวจสอบล่าสุดมีรายงานแจ้งหมายข่าวบิ๊กโจ๊กเตรียมเดินทางมาที่ปปช.ด้วยในเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่สามารถคาดเดาได้สองแนวทางหนึ่ง มายื่นปฏิเสธเอกสารดังกล่าวไม่ได้มาจากตัวเองสอง ยื่นคัดค้านจริงตามหนังสือที่หลุดออกมา